ชีวิตเพื่อชาติ หากไม่ตายจะกลับมารักเธอ เรื่อง ร้อยรักมาตุภูมิ เขียนโดยนามปากกา บัญชรัตน์ นิยายโรแมนติกดราม่าที่ทำคนอ่านน้ำตาไหล กับความรักของคนสองคนที่ดูเหมือนจะรักกันมาก แต่ทำไมถึงไม่เข้าใจกันสักที เรื่องราวของศศินา หรือหมอมีน ร้อยโทหญิง เป็นถึงแพทย์ทหารที่มีรักมั่นคงแค่คนคนเดียวให้กับพระเอก อย่างอาชิระ ร้อยเอกหน่วยพยัคฆ์กองพันจู่โจมพิเศษ ทหารบกที่ทั้งชีวิตยกให้มาตุภูมิ ขอปกป้องประเทศชาติ แต่ภายในหัวใจของผู้กองหนุ่มคนนี้ยังคงรักเดียวแค่เธอ นางเอกอยากเป็นแพทย์ทหาร เพราะตกหลุมรักพระเอกตั้งแต่เป็นนักเรียนนายร้อยศศินาสบตากับอาชิระ นักเรียนนายร้อยที่สบตากับเธอ จนทั้งสองมีความรู้สึกดีๆให้กัน จนทำให้ทั้งสองได้คบกันจริงๆ แต่ทว่าความรักมันไม่ง่าย เมื่อพ่อของนางเอกไม่ปลื้ม ทั้งสองจึงได้แยกจากกัน เมื่อพระเอกตัดสินใจบอกเลิกนางเอกและหายไป1 ปี แม้จะเจ็บปวด แต่นางเอกไม่เคยเรียกร้องอะไร เพราะเธอรู้ดีว่าพ่อของเธอไม่ปลื้มความรักระหว่างเธอกับอาชิระสักเท่าไหร่ จนวันที่นางเอกพร้อม เธอต้องการย้ายตามไปอยู่ค่ายเดียวกับพระเอก พอพระเอกเจอนางเอกที่ค่ายครั้งแรก ปากก็ดันแข็งบอกว่ามาทำไม พอเจอกันได้เพียง3 วัน พ่อของนางเอกก็สั่งย้ายพระเอกไปประจำหน่วยอื่นอีกจะกีดกันกันไปถึงไหนคุณพ่อ เมื่อคนสองคนที่มีใจตรงกัน แล้วทำไมถึงรักกันไม่ได้ นิยายรักชาติที่พระเอกปากไม่ตรงกับใจ และนางเอกที่เก่งกล้าสู้ทุกอย่าง เพื่อให้ได้พระเอกคืน แล้วเมื่อไหร่จะบอกฉันสักทีว่าก็รักเหมือนกัน เป็นนิยายที่ทำให้คนอ่านน้ำตาไหลได้แน่นอน ที่อินไปมากกว่านั้น คือได้รับรสชาติของทหาร การออกรบ และความสัมพันธ์ที่อินสุดๆ อ่านต่อรายตอนที่ Read a Write และอีบุ๊กพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า